เอาละครับผมรีวิวแอร์เคลื่อนที่ 7000 BTU ของ TCL นะครับผมใช้กับมุ้งขนาด 6 ฟุตนะ คือมุ้งอันนี้คือแบบใหญ่มากนะครับดูดิ นี่มุ้งแบบใหญ่ๆกันเลย 6 ฟุต อันนี้คืออุณหภูมินอกมุ้งครับผม ไม่ถ้าเกิดเป็นตัวในมุ้งอาจจะเย็นประมาณ 20 กว่าองศาได้นะครับ ประมาณ 22 องศา 23 องศาประมาณนี้นะเดี๋ยวลองยิงกำแพงให้ดู 31 ครับผม จุดลมร้อน อันนี้ร้อน ข้างกำแพงฝั่งนี้นะ 30 คือตอนนี้อากาศร้อนมาก อันนี้จะเป็นแอร์ของ TCL นะครับ ก่อนเข้าไปข้างในเดี๋ยวพาไปชม นี่ มันก็จะใหญ่ๆประมาณนี้เลย เป็นมุ้งขนาด 6 ฟุตครับผม เดี๋ยวพาไปชมข้างใน ผมเอาเครื่องวัดทิ้งไว้นะ ก่อนที่ผมเปิดแอร์นะ อุณหภูมิประมาณ 33 องศา และตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 21.6 องศา ก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ ใหญ่สูงมาก อันนี้ก็เป็นช่องมองหน้าต่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวแอร์เคลื่อนที่ 7000 BTU TCL อันนี้ก็จะเป็นลมเย็นๆที่ออกมาเลย ถึงข้างนอกจะร้อนแต่ในมุ้งคือเย็นครับผม เย็นไหม ยิงมุ้งดิ 22 20 20 ประมาณ 20 ใน 15หรอ ฝั่งนี้ 22 คือมุ้งมันสามารถเก็บความเย็นได้ครับ อันนี้มุ้งค่าตัวประมาณ 800 ครับผม แต่ว่าเหมือนเหล็กมันไม่ค่อยแข็งแรงนิดนึงนะเนี่ย หรือใครได้มาแล้วมา DIY เป็นตัว2ท่อแทน เอ้ยเป็นท่อ PVC แทนก็ได้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็น BTU เยอะกว่านี้มันก็จะยุบลงมาเลย ยุบหนักกว่านี้ อันนี้ขนาด 7,000 BTU เองนะ แต่มันเทียบเท่า 9,000 BTU ของรุ่นอื่นครับ แบบนี้เลย TCL ก็วิธีการติดตั้งนะครับผมก็คือง่ายมากเลย ต่อท่อลมร้อน ท่อลมร้อนก็จะออกไปหน้าต่างเห็นไหม ออกไปฝั่งนู้น ส่วนคอยร้อนก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย ปล่อยไว้แบบนี้ได้เลย ส่วนคอยเย็นก็หาไอ้จุดเนี้ยมาครอบไว้ครับ ครอบเพื่ออะไร เพื่อให้ลมในมุ้งลมเย็นๆ มันรีเทิร์นออกมา แป๊บนึง พาเข้ามาอยู่ข้างในกัน โอ้ยเย็น เย็นครับเห็นไหมก็คือจุดเนี้ยลมเย็นในมุ้งของเรามันจะเข้ามาจุดนี้ แล้วก็ไปเข้าข้างหลังนู่นมันก็จะมาปล่อยออกข้างหน้าเหมือนเดิมมันก็จะทำให้แอร์เราอ่ะมันเย็นขึ้นกว่าเดิมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วไปเอา คอยเย็นอ่ะไว้นอกมุ้งอ่ะมันจะเกิดอาการดูดลมความร้อนประมาณ30กว่าองศาแล้วมาปล่อยออกข้างหน้า คิดดูว่า30องศาแล้วกว่ามันจะมาปล่อยออกตัวเนี้ย ก็คือมันไปผ่านความเย็นนั่นแหละแต่ว่าที่ลมมันจะออกมา มันก็จะไม่ค่อยเย็น แต่มันก็เย็นกว่าพัดลมแน่นอนนะ อาจจะพูดยังไงดีก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเคยเปิดแอร์หน้าหนาวใช่ไหมมันจะเย็นขึ้นกว่าเดิมใช่ป่ะอารมณ์เหมือนกันครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาคอยเย็นให้มันโดนความเย็นลมที่ออกมามันก็จะเย็นขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้พอเข้าใจกันใช่ป่ะ นอกมุ้งอ่ะมันร้อนมาก ร้อนสุดๆนะพามาชมเห็นไหมครับมือจะต้องเข้าได้ ให้เป็นช่องแบบนี้ความสูงก็ประมาณ1นิ้วก็ได้1นิ้วชี้นะครับผมความสูงประมาณนี้แต่มือจะต้องเข้าได้เพื่อให้ลมในมุ้งมันเข้ามามันจะมาปล่อยออกข้างหน้าเหมือนเดิมลมเข้าได้2ฝั่งนะครับจากฝั่งนี้กับฝั่งข้างหลัง ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่ลองปิดมุ้งจะเกิดอะไรขึ้น ข้างนอกไอร้อนมากเลย แต่ของบางคนได้ไปอย่างนี้นะครับ จะรู้สึกว่ามันไม่เก็บความเย็นใช่ป่ะแต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันยังเก็บความเย็นอยู่นะคืออุณหภูมิมันต่างจากข้างนอกมากเลยมุ้งแอร์ตัวเนี้ย ส่วนแอร์เคลื่อนที่ก็ work อ่ะกินไฟชั่วโมงละ4 บาทไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับแต่กี้เห็นป่ะผมไม่ได้ปล่อยน้ำทิ้งหรอกแต่ผมพาไปดูข้างนอกกันใหม่แล้วกันว่าติดตั้งยังไงนะก็คือประมาณนี้ได้เลยง่ายมาก มุ้งก็ ใช้ดีอ่ะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับผ้า เป็นผ้าของเต็นท์อะไรประมาณนี้นะผ้าล่มปะ ไม่แน่ใจ เอามือพอิง ก็ยังรู้สึกว่ามีความร้อนจากข้างนอกแต่ว่าในมุ้งคือมันเย็นสบายดีไง เลือกแอร์เคลื่อนที่ก็ให้เลือกขนาดประมาณ 7,000 BTU 8,000 BTU 9,000 BTU ประมาณนี้นะครับ มันจะช่วยประหยัดค่าไฟแต่ถ้าเกิดประหยัดที่สุดก็คืออยู่ที่ 3,000 BTU แต่ไม่ค่อยเย็นนะครับเคยใช้อยู่ แต่แนะนำว่าประมาณ 7,000 BTU 8,000 BTU ประมาณนี้มันจะเย็นมาก จะเป็นของ Aconetics 7,000 BTU แล้วก็ TCL 7,000 BTU Hisense 8,000 BTU อ่ะแบบนี้เย็นจบนะครับผมตัวไทโปก็สามารถใช้ได้นะ ไทโปก็เลือกขนาด 7,000 BTU ก็ได้เหมือนกันครับผมใช้กับมุ้งขนาดประมาณ6ฟุตนะแต่ว่า TCL ตัวเนี้ย มันใช้กับมุ้งขนาด9ฟุต10ฟุตได้เลยเพราะว่ามันเทียบเท่ากับ 9,000 BTU ของ แบรนด์อื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะเนื่องจากการกินไฟของเขาอยู่ที่940วัตต์แล้วก็ ลมที่ออกมามันเย็นมากมันเย็นจนหนาวเลยแหละ ดูดิ ขนาดหน้าร้อนนะเนี่ยยังเย็นจนหนาวขนาดนี้ รอบนั้นผมเคยวัดลงไปมันติดลบ3องศาด้วยนะ ถ้าเกิดเราเอามาจ่อไว้อย่างนี้นะ ตอนนี้1องศาแล้ว ลบ3องศา มือไม่นิ่งลบ4องศา <laughs> โอ้ลบ4องศาลบ5องศาได้อยู่ คือดูแค่นี้เลยครับว่ามันเย็นขนาดไหน การติดตั้งมุ้งแอร์ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ กว้างๆใหญ่ๆก็จะมีเพดานมีพื้นด้วยนะ มุ้งตัวนี้มีพื้นนะครับมันจะมีมุ้งแบบมีพื้นกับไม่มีพื้นของวิมานผมก็เคยใช้มาแล้วนะครับมุ้งแอร์ของวิมานขนาด6ฟุตค่าตัวประมาณ 1,000 ถึง 2,000 นะฮะ แต่ก็ขาดเหมือนเดิมครับประมาณ1ปีก็ขาดแล้วครับของวิมาน ส่วนตัวนี้มันสามารถเปิดได้นะเนี่ย ดึงเข้าดึงออกได้ ฝั่งนู้นก็สามารถเปิดได้มีซิปเหมือนกัน แต่ไอตัวเหล็กตัวนี้จะดูไม่ค่อยแข็งแรงนิดนึง ของตัวของวิมานเหมือนกันแตกเหมือนกันประมาณ1ปีก็เกิดอาการแตกร้าวแล้วครับตรงข้อต่อมันนะ ของวิมานผมเคยใช้แตกร้าวแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการทนแนะนำว่าไปหาท่อ PVC มา DIY เป็นโครงมุ้งแทนได้เลยแข็งแรงแน่นอนครับผม แต่ว่า แบบนี้มันไม่ค่อยแข็งแรง เป็นโครงมุ้งจะแข็งแรงกว่า การกินไฟอะไรอยู่ข้างๆนั้นลองไปเช็คกัน อันนี้อยู่ไหนพอคนเข้ามาอุณหภูมิก็เริ่มขึ้น ใช้ในมุ้ง เอาไว้ฝั่งไหนดีนะ ขอทำปกคลิปกันนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ได้ไหม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ 7000 BTU เทียบเท่า 9000 BTU แนะนำเลยดีมาก การล้างแอร์ใช่ไหมครับก็รอประมาณสัก6เดือนจะล้างใหญ่1ครั้งนะครับวิธีล้างก็ต้องแกะน็อตแกะตัวนี้ออกมาแต่ว่าจุดนี้ให้มาเช็คประมาณเดือนละครั้งหนึ่งนะ มันจะมีคราบฝุ่นมีอะไรประมาณนี้นะครับผมจุดนี้นะ แล้วก็ข้างหลังที่ผมบอกว่าไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งใช่ไหม อุ้ยร้อนจังเลย อุ้ยร้อนมาก เห็นไหมอันนี้มันจะมีจุดเดียวการปล่อยน้ำทิ้งไม่จำเป็นต้องปล่อยนะครับใช้มาเป็นเดือนแล้วไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้ง เพราะมันมีระบบระบายน้ำในตัว มันจะทำให้แอร์เราเย็นขึ้นกว่าเดิม น้ำที่มันจะลงมาจากคอยล์เย็นปุ๊บมันจะมีมอเตอร์ตัวนึงอยู่ข้างล่างมันก็จะตีน้ำขึ้นไปใหม่ น้ำก็จะมาระเหยออก ประมาณนั้น แล้วก็เสียงดังใช่ไหมลองฟังเสียงดูแล้วกันครับ ส่วนเรื่องเสียงดังเสียงไม่ดังก็ประมาณนี้เลย พอได้ยินกันใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยดังนะพอรับได้ ก็คือเคยใช้แอร์มาเยอะแล้วมันก็จะดังเหมือนกันทุกๆตัวแหละ แต่อันนี้รับได้ โอ้อันนี้ก็หลุด ไม่ใส่ท่อนี่เสียงดังขึ้นกว่าเดิมเลย ถามว่าเปิดแบบนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผม ต้องหาท่อนะ เพราะลมอันนี้มันร้อนมาก ต้องต่อท่อออกไป ไม่งั้นลมที่ออกมามันก็จะเล็ดลอดมาเข้าคอยเย็นได้ ค่อยเข้าคอยร้อนได้ประมาณนี้มันก็จะร้อนกว่าเดิม แนะนำต้องมีท่อต่อเท่านั้นครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ แอร์เคลื่อนที่ 7000 BTU TCL ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่กันหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ